ครับหมู่เกาะอ่างทอง นะครับอันนี้จะเป็นไฮไลท์ของอ่างทองนะครับ จุดชมวิวผาจันจรัสนะครับ อันนี้จะเป็นจุดสูงสุดของ จุดชมวิวนะครับ จุดที่5นะครับเนี่ยอันนี้คือสูงสุดแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ครับรอบๆนะครับ จุดชมวิวผาจันจรัส จะมองเห็น หมู่เกาะอ่างทองนะครับ42เกาะนะครับ จะรวมกัน 42 เกาะ จริง ๆ แล้วจะมี ที่เขาบอกก็คือจะมี 62 เกาะ แต่ว่า จะแบ่งเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ หมู่เกาะอ่างทอง จะเหลือโซนนี้ก็คือ 42 เกาะนะครับ เจ้าหน้าที่อุทยาน บอกผมเมื่อกี้นะครับ จริงๆแต่ตอนนี้ก็คือจะเป็นจุดชมวิวหมู่เกาะอ่างทอง 42 เกาะครับตรงนี้ครับ สวยมากครับ สวยมากครับ อากาศ แดดแรงครับ แต่มีลมฮะ อากาศก็สดชื่นครับ โอเค